เกษตรแปดริ้วพาเกษตรกรผู้นำศึกษาดูงาน kubota farm สร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี เกษตรกรผู้นำศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก.เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรทั้ง 11 อำเภอ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรารวม 30 ราย ศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีการเกษตร ณ คูโบต้าฟาร์ม อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม คูโบต้าฟาร์ม ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ มีพื้นที่กว่า 220 ไร่ ซึ่งมีข้อจำกัดทางด้านการเกษตร ด้านดิน เป็นชุดดินมาบบอนที่เป็นดินทราย ขาดแคลนน้ำสำหรับใช้ในฤดูแล้ง ฟาร์มได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการแก้ไขปัญหา กระทั่งสามารถปลูกพืชได้ดี และเป็นจุดเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจด้านเทคโนโลยี เครื่องจักรกลทางการเกษตร เครื่องมือเครื่องใช้ที่ช่วยสนับสนุนให้กิจกรรมทางการเกษตรมีความแม่นยำมากขึ้น อาทิ เครื่องวัดสีใบ ช่วยให้ใช้ปุ๋ยได้ตามความต้องการของข้าว เครื่องเพาะเมล็ด เครื่องวัดคุณภาพผลผลิตพืชสวน ซึ่งเทคโนโลยีที่นำมาใช้ มีส่วนช่วยลดต้นทุนด้านแรงงาน ประหยัดเวลาและลดความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกด้านการเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก.อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี มีนายดิเรก แซ่ฮ้อ เป็นประธาน ซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่มีหัวคิดทันสมัย ปลูกอ้อยเป็นพืชหลัก มีองค์ความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดิน และการผสมวัสดุปลูกที่เหมาะสมต่อการปลูกพืช พัฒนาสู่ผู้ประกอบการธุรกิจไร่อ้อย จำหน่ายปุ๋ยหมัก วัสดุปรับปรุงบำรุงดิน และวัสดุปลูก ด้วยการนำเข้าวัสดุปลูกจากต่างประเทศ การคิดค้นเครื่องจักรมาใช้ในการผลิตรูปแบบอุตสาหกรรมการเกษตร ทำให้ช่วยลดต้นทุนด้านแรงงาน สามารถผลิตปุ๋ยหมักและวัสดุปลูกที่มีคุณภาพ เพียงพอต่อความต้องการของตลาด จากการศึกษาดูงานช่วยให้เกษตรกรผู้นำและบุคลากรภาคการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราเกิดการเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์เชิงประจักษ์ในด้านนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะ เป็นแรงบันดาลใจต่อการปรับเปลี่ยนระบบการผลิตของตนเอง และสามารถขยายผลสู่ภาคการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เกษตรกรนำเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม